เป็นศิลปินไอดอลเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จมากๆหลังเดบิวต์นานกว่า หก ปี สำหรับสี่สาววงแบล็คพิ้งค์ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าที่ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงระดับโลกมีแฟนคลับรักมากมาย ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสี่สาวแบล็คพิ้งค์ที่สามารถคว้ารางวัลสูงสุดในเกาหลีใต้ กับรางวัลแดซังเกียรติยศสูงสุดสาขา กลุ่มตัวแทนนักร้องแห่งวงการเคป๊อปจากงาน สองพันยี่สิบสอง โซเซ็กเซสเดอะ โดยรางวัลนี้สะท้อนอุตสาหกรรมสื่อในประเทศ และมอบแก่ผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง และนำเสนอนวัตกรรม การนำพาซึ่งความฝันอันเปี่ยมล้น ผ่านทั้งมิติการเมือง เศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม เวทีนี้เลยมีความหมายมากๆสำหรับคนทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศเกาหลีใต้